สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Sattawimon Rattana ค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ เลขที่ 21 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Sattawimon Rattana ค่ะ กำลังอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ เลขที่ 26 ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุทัศนี ตันสกุล ชื่อเล่นชื่อโบนัส ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1เลขที่ 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรินดาลายจันทร์ ชื่อเล่นชื่อข้าวฟ่าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1เลขที่37ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชาละวัน เลขที่ 30 อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่4/1ค่ะ ชื่อเล่นชื่อพายค่ะ
สวัสดีค่ะมิมี่ สวัสดีค่ะโบนัส วันนี้เราจะมาทำเรื่องอะไรกันเหรอคะ ปฏิกิริยาของเคมีของลูกโป่งค่ะ สวัสดีค่ะพาย
สวัสดีค่ะโบนัส
แล้วปฏิกิริยาเคมีของลูกโป่งมีประโยชน์อย่างไรบ้างเหรอคะ
1ไม่ต้องซื้อเครื่องเป่าลูกโป่ง 2ประหยัดค่าใช้จ่าย 3ได้เรียนรู้ประสบการณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวฟ่าง
สวัสดีค่ะโบนัส
แล้วอุปกรณ์มีอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้าเพื่อนๆอยากทราบเราก็มาดูกันเลยค่ะ
เอานั่งไปเลยนั่งไปได้นั่งเถอะ ขยับโต๊ะมาตรงนี้หน่อยก็ได้
ค่ะ อุปกรณ์ก็มี 1 น้ำส้มสายชูค่ะ 2 เบกกิ้งโซดาค่ะ
ขณะที่เดี๋ยวเราแนะนำที่เราต้องยกมาให้เพื่อนดูอันไหนอะคือน้ำส้มสายชูอ่ะอันไหนอะเราต้องโชว์นะคะ
3
โชว์ว่า
1 ค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ 2 เบกกิ้งโซดาค่ะ
3ขวดน้ำค่ะ
4แว่นนิรภัยค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องต้องเอาลงจากโต๊ะค่ะ
5กรวยค่ะ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือลูกโป่งค่ะ ถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ขณะที่ทำอยู่นี่คนต้องพากพูดไป
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ ก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปในขวดเปล่าค่ะ ฉีดเอาไว้นะคะ 2เอาเบกกิ้งโซดาใส่ในลูกโป่งค่ะ
โดยการใช้กรวยนะคะไว้ที่ปากลูกโป่งค่ะ เพื่อไม่ให้เบกกิ้งโซดาหกนะคะ
แล้วก็ใช้ช้อนโต๊ะนะคะตักเข้าไปในกรวยที่ใส่ในลูกโป่งค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปากขวดของลูกโป่งใส่ลงไปในปากขวดนะคะ
แต่เราต้องใส่แว่นก่อนนะคะ เพื่อป้องกัน
เพื่อป้องกันลูกโป่งแตกใส่หน้านะคะ และเราก็เริ่มจะใส่กันแล้วนะคะ
ต้องจับขวดให้ดีนะคะ
ต่อไปต้องใช้หน้ากาก
แล้วเราก็นำเบกกิ้งโซดานะคะลงไปในลูกโป่งค่ะ
แล้วลุกขึ้นมาทำไมอ่ะพวกเราทำไม เตะนะ
ทางที่ดีนะคะควรใช้ที่รองระหว่างที่ใช้เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้วนะคะใช้ที่รองเพื่อว่าไม่ให้เบกกิ้งโซดาหกใส่โต๊ะค่ะ
นี่แล้วจะมาไปตื่นเต้นอะไรลุกขึ้นมาทำไม ฟังนะ การที่เราเป็นคน
ตามด้วยใช้ยางมัดปากลูกโป่งไว้นะคะ
ก็เข้าอย่าทำให้มันเป็นเรื่อง
เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะขอเชิญเพื่อนนะคะมาตอบคำถามในการทดลองครั้งนี้ด้วยค่ะ
และเดี๋ยวเราจะมีรางวัลเป็นของตอบแทนให้นะคะ ขอน้องเชิญเลยค่ะ
คำถามนะคะมีอยู่ว่า ประโยชน์ของการทดลองปฏิกิริยาเกี่ยวกับลูกโป่งนะคะ มีประโยชน์อย่างไร ขอเชิญหนึ่งคนเลยค่ะ คำถามนะคะ ก็คือประโยชน์ของปฏิกิริยาของเคมีลูกโป่งนะคะ มีประโยชน์อย่างไรค่ะ ตอบ2ข้อค่ะ
1. สามารถประหยัดเงินค่ะ 2. ไม่ต้องใช้ปากกระป๋องลูกโป่งทำให้เคมีไม่ต้องมาเข้าปากค่ะ
คำถามที่2ให้โบนัสตั้งคำถาม คำถามนี้จะเป็นรางวัลใหญ่นะคะ
มีอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างคะ
นี่ไปที่ตัวเองให้เขาเรียกชื่อจึงจะเข้ามาได้เขายังไม่เชิญทีมาได้ยังไง เขาเชิญใครแล้วก็เรียกเอง
ขอเชิญ
ปอยปอยค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ตอบให้ครบทุกอย่างนะคะ เบกกิ้งโซดาค่ะ น้ำส้มสายชู ลูกโป่ง เยื่อดินนิรภัยค่ะ ขวดน้ำเปล่าค่ะ กล้วยค่ะ ตอบถูกนะคะ ได้แฟ้มไปเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ เราจะถามว่าเราใส่เบกกิ้งโซดาไปในไหนคะ
แบงค์ค่ะ
ใส่เบกกิ้งโซดาไปในน้ำส้มสายชูครับ
ใส่กับช้อนอะไรคะ
ใส่ อ๋อ ช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะ
ถูกค่ะ ได้ยางลบค่ะ คำถามต่อไป รางวัลสุดท้าย อุปกรณ์อะไรสำคัญที่สุดในการทดลองปฏิกิริยาเคมีครั้งนี้ค่ะ ให้ออกมา2คนค่ะ หญิง1ชาย1ค่ะ เดี๋ยวขอจะเรียกชื่อนะคะ
ไม่ต้องเรียกชื่อค่ะแบบนี้ไม่ได้ ไม่มีระเบียบ เรียกใครก็เรียกไปเลย
ผู้หญิงให้แตงโม ผู้ชายโตนค่ะ
นี่แต่งตัวเรียบร้อยก่อน
อุปกรณ์ที่สำคัญ ของผู้หญิงนะคะ ให้ตอบอุปกรณ์ที่สำคัญของผู้ชายให้ตอบอุปกรณ์ ที่ใช้เสริม เกี่ยวกับคำนี้ ที่ใช้เสริม ของผู้หญิงก่อนค่ะ ลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากเลยค่ะ ถูกต้องต่อไปของผู้ชายค่ะ
นิรภัยครับ
ตอบคำถามถูกนะคะ ผู้หญิงได้ยางลบผู้ชายได้เครื่องบินค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ตอบคำถามค่ะ
อ่า เดี๋ยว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 เคลียร์พื้นที่ก่อน